กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง last Chanell วันนี้อยู่กับเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับ ก็วันนี้ หลังจากที่เราไม่ได้ทำกันนานนะครับ โอ้โหแหลกมาก โอ้แหลกมาก โอ้ ก็เราไม่ได้ทำกันนานเราก็มากลับมาทำกันหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำบ้านให้มันเสร็จๆไปนะครับ เพราะว่าบ้านเราเอ่อรู้สึกว่าบ้านเราจะไม่เป็นรูปเป็นร่างกันสักทีนะ ก็ ใช่ครับ บ้านเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ต้องการต้องทำบ้านให้มันเสร็จๆไป บ้านเราจะเป็นบ้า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 นเหล็กนะ เพราะฉะนั้นบ้านเหล็กของเรานะ ต้องใช้ เจ้านี่ เอ้ยแต่ว่า อุ้ยเรา craft อีเตอร์กับอันนี้แล้วเอ้ย craft อีเตอร์อีเตอร์อีเตอร์เรา craft อีเตอร์หรือขวานก่อนดีครับผม เอาอีเตอร์ก่อนดีกว่านะ อันนี้เหรออันนี้ก่อนแล้วกันแล้วกัน โอเคเรายังไม่มี อันนี้เป็น ARK เวอร์ชันเก่านะครับ ARK ไอ ARK ภาคใหม่ที่เขาเพิ่งมาแล้วผมแม่ง อ่าผมยัง เครื่องผมมันเล่นไม่ไหวนะครับ เล่นภาคนี้ก็แหลกตายหาแล้วโอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะทำการ ซื้อบ้านไอ้ซื้อของก่อนนะครับ เอ่อโอ้โหสามร้อย point เหลือเจ็ดพันกว่า point เอง จนละเออซื้อทีเดียวให้มันจบๆนะครับ โอ้โอ้ขอโอ้โหไปเลยฮะ ทุกคนครับ อี พี นี้เราอาจจะอยู่กันได้ไม่นานนะครับแบตเราแบตผมไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะทำการเร่งเลยนะครับ เราใช้แค่นี้แหละเท่านั้นแหละ เชื่อผม บ้านผมจะเอาไม่ใหญ่มากครับ บ้านอันนี้ ขอทำไว้ก่อน เพราะว่าแบตจะหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเติมทีหลัง หลังไมค์เอานะครับ โอ้โหแหลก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 โอเค โอเคครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอานกออกไปก่อนนะครับ นกแม่งไกลๆขึ้นมาเลยสัตว์ อ่า ผมว่าเราต้องเอาเพิ่ม เดี๋ยว ตึบ ตึบ โอเควันนี้ แล้วก็ไป ได้มาสองอันนะครับ ตึบ ตึบ นี่ อัน อันนี้เราจะ เออเฮียเอามาเหอะ ไม่ ให้มันสมประกอบเป็นบ้านหน่อยก็ได้ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ ซื้อมาเยอะๆเลย อันนี้จำเป็นนะครับทุกคน เพราะยังไงเราก็ใช้ครับ เพราะมันใช้เยอะ เฮียเปลืองชิบหายเลยสัตว์ เปลือง point มากเลยขออภัยกับความหยาบคายด้วยนะครับอ๋อใช่ แล้วก็จะมาชี้แจงเรื่องเซิร์ฟนะครับ ก็คือคอมผมเจ๊งกระบงไปแล้วนะครับ คือพอดีบอร์ดมันไหม้นะ ก็ ถ้าใครไม่รู้ข่าวสารของช่องเรานะครับ สามารถไปตามที่ได้ที่ Discord ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
โย่ฮัลโหลทุกคนครับวันนี้อ่าเราจะมาโปรโมทเอ่อ Discord ของช่องกันนะครับผมก็ Discord ของช่องเราจะมี กฎตามนี้นะครับ กฎของเราจะมีอยู่ประมาณสิบสองข้อกันนะครับ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนรับยศกันด้วยนะครับ ยศคนดูนะครับ รับยศตรงนี้ได้เลยนะ ช่องนี้เลยรับช่องรับยศนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยหรือมาฟังประกาศชี้แจงของผมได้นะครับ เพราะว่าผมจะประกาศในช่องนี้นะครับ ช่องประกาศ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ มาเดี๋ยวเสียเวลาคลิปนะครับ บ๊ายบาย เข้าสู่คลิปกันต่อเลยนะครับ บ๊ายบู
โอเคครับ โป๊ะ แล้วก็เราก็รีบทำบ้านเลยครับ เราต้องแข่งกับแบตนะครับ ไม่ได้แข่งกับเวลานะครับเนี่ย ก็ทุกคนก็อยากดูอยากอยากดูผมเล่นอนิเมะ Ranger X กันไหมเพราะว่าผมตอนช่วงนี้ติดมันมากเลยครับ ติดเล่นแบบนั้นมากเลย เพราะฉะนั้น อาจจะมีคอนเทนต์ให้ทุกคนดูเล็กๆน้อยๆเป็นช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอ่อดูกันด้วยนะ ไม่งั้นก็ เหงาแย่ครับแม่งเลย โอเคไป อีกเจ็ดอันนะครับ รีบหน่อยนะครับแบตจะหมด โอ้โห เกินมาหนึ่งอัน โอเค เรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้ว โอ้ ขออนุญาตปิดคลิปเลย แบตไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ยเฮียนี่มันบายคราฟแท้ๆเลย โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมมาแค่นี้แหละมาแค่สร้างบ้านโง่ๆนี้ให้ทุกคนหายคิดถึงกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มาแจ้งข่าวสารอะไรด้วย เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะมีเร็วๆนี้นะครับผม บ๊ายบาย